สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับไทยดะ Chanel ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงคำถามที่ ผมเห็นบ่อยๆใน YouTube นะ จะมีคำถามหนึ่งครับ และจะมีคำดูถูกคำคำหนึ่ง จากคนรอบข้างเรา คำนี้เราไม่ต้องไปแคร์นะฮะ มีแต่คนพูดคำนี้ ผมได้ยินบ่อยมากเลย คำว่าพูดง่ายแต่ทำยาก คำคำนี้นะครับ ผมอยากจะบอกเหลือเกินว่า บางครั้งนะครับ ที่บอกว่าพูดง่ายก็ไม่ได้ง่ายนะครับ บางครั้งเราต้องเรียบเรียง ก่อนที่เราจะพูด และ คนที่พูดว่าพูดง่ายแต่ทำยาก บางทีนะครับ คุณได้ลองทำหรือยัง คุณยังไม่เคยลองทำในสิ่งที่คุณบอกว่าทำยาก คนมากมายเขาทำสำเร็จแล้ว พูดง่าย ผมบอกเลยครับว่ามันไม่ได้ง่าย ทุกคนที่ทำคอนเทนต์ออกมา ทำอะไรออกมา เขาเรียบเรียง เขา เขียนคอนเทนต์ เขาฝึก เขาซ้อม เขาทดลองกว่าจะออกมาได้หนึ่งคลิป มันไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่ได้ลงมือทำ คำคำนี้นะครับ พูดง่ายทำยาก พูดแต่ง่าย คุณลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณได้ทดลองทำแล้ว แต่ถ้าคุณพูดคำคำนี้ แสดงว่าคุณยังไม่ได้ทดลองทำ คนมากมายเขาทำสำเร็จไปแล้ว แล้วคุณยังไม่ได้ทดลองทำ แต่คุณตั้งโจทย์ให้ตัวเองมาแล้ว แล้วคุณจะสำเร็จได้ยังไง อยากสำเร็จต้องลงมือทำ อยากทำอะไรคุณทำเลย คุณอย่ารอ อย่ารอให้เวลามันผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ เพราะเวลาไม่เคยรอใคร คุณบอกว่าเขาทำมานานแล้ว เพราะอะไร เพราะเขาเริ่มต้นมานานแล้ว แต่คุณยังไม่ได้เริ่มต้นเลย แล้วถ้าคุณเริ่มต้นในวันนี้ และอีก1 ปีไปข้างหน้า 2 ปีไปข้างหน้า ก็เท่ากับว่า คุณเริ่มต้นมานานแล้ว จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่ตัวเรา เราจะก้าวผ่านคำคำนี้ไปได้ยังไง เราต้องมุ่งมั่นและมอง ผมอยากจะบอกว่าทุกคนควรมองที่เป้าหมาย อย่าละสายตาจากเป้าหมาย คุณต้องมองมัน จดจ้องแต่เป้าหมาย ถ้าคุณมามองระหว่างทางที่เขาตะโกนบอกตะโกนว่า คุณไม่มีทางสำเร็จ คุณอยากสำเร็จคุณต้องลงมือทำ การเป็นยูทูปเบอร์ไม่ง่ายและก็ไม่ยาก อยู่ที่ความพยายาม อยู่ที่ความ แสวงหา พรสวรรค์ไม่มีก็ต้องอาศัยพรแสวง ทุกอย่างเริ่มได้จากตัวเรา ขอเพียงแค่เรา อย่ามองค่าตัวเองใน มุมที่ต่ำ ผมจะเริ่มทำคอนเทนต์อย่างจริงจัง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จะไม่รอให้ถึงวันพรุ่งนี้ค่อยทำ เพราะจะกลายเป็นผมผัดวันประกันพรุ่งไป ผมจะทำจนกว่าผมจะสำเร็จ ถึงผมไม่สำเร็จอย่างน้อยๆผมก็ได้ลงมือทำ วันนี้ผมท้อ ผมเหนื่อย ผมจมปักอยู่กับความหลัง ผมก็จะเอาตรงนี้แหละมาเป็นแรงผลักดัน วันนี้ที่ผมมีปัญหาที่ผมเจอปัญหาทุกอย่าง แล้วผมมานั่งจมอยู่ ผมเสียเวลาไปแล้ว ผมจะไม่ยอมเสียเวลาอีก ผมจะทำ เพื่อพิสูจน์ว่า ผมทำได้ ผมลุกขึ้นสู้แล้ว ผมพร้อมที่จะสู้กับปัญหาทุกอย่างแล้ว ผมจะพิสูจน์ให้คนที่ผมรัก ทั้งลูกผม ทั้งเมียผม ผมจะพิสูจน์ให้เขาดูว่า ผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และ จะลุกขึ้นมาสู้ เพื่อ ที่เราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน และเป็นหลักให้กับเขาได้ ไม่เลื่อนลอย ผมจะทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอัน แต่สิ่งสำคัญเลย ผมอยากขอคือ ขอกำลังใจจากทุกคน ผมขอด้วยว่าผมจะตั้งใจทำ และจะทำให้สำเร็จ ผมขอแค่คนละ1 Subscribe 1ไลค์1แชร์ อันนี้ ผม ตั้งใจมาก ที่จะทำ ขอเป็น ให้ผมมีกำลังใจ ผมจะพยายามทำคอนเทนต์ดีๆ มาให้ชม มาให้ดู และ ผมอยากให้คอมเมนต์มาด้วยว่าอยากให้ผมทำอะไร อันนี้ ผมอยากจะเอามาเพื่อจะ แก้ไขและปรับปรุง ผมพร้อมที่จะรับฟัง ผมพร้อมที่จะเรียนรู้ ผมพร้อมทุกอย่างแล้ว ยังไงผมขอฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe วันนี้ผม จะเริ่มลงมือแล้วนะครับ จะทำแบบจริงจัง ยังไงก็ต้อง สวัสดีก่อนครับ